โอเค คนอยู่ไหนคน
อยู่นี่
ข้าวทำไมถึงสวยจัง
โอ้ยข้าวงามแห้ง ผู้ใดปลูกข้าวปีนี้คืองามแท้
หญ้ากับบ่มีเนาะ
บ่มีหญ้าพร้อม
โอ
งาม้คักข้าวก็บ่ตายพ่ายแหม
สวยสวย
นกก็บ่มากิน งามคักงามแน่
บอกลูกทีมมันหวานหวานมาเกี่ยวเขาหน้าบ้านนี่เด้อ
หน้าบ้านนะอันนี้ขนาดข้าวหน้าดำได้นี่
แมน
มาเด้อมาเด้อหน้าบ้าน
บ่ มาหน้าบ้านกินลาบเป็ดได้จ้าทีมหวานหวาน
เป็ดเนาะอุ้ยเป็นตาแซ่บ อำเป็ดอำเป็ด
ลูกค้าของหวานหวานมุนละ มากินอามเป็ดเด้อเกี่ยวเขาซอย
อำเป็ด โอ้ยข่อยเลี้ยวบ่เห็น กิ่งทองกันค่ะ ข้าวนะคะ กำลังเหมาเลยนะคะถ้าบ้านหวานนะคะ ข้าวกำลังเหมานะคะ คือเป้นะคะพายเป้นะคะมาฉีดกิ่งทองกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะถ้าสมัยก่อนนะคะถ้าปีที่แล้วนะคะก็นกก็จะกินนะคะแต่ปีนี้นะคะบอกได้เลยว่าสวยงามมากนะคะ ข้าวไม่มีนกลงเลยนะคะดีมากเลยนะคะฉีดกิ่งทองตอนสุดท้ายนะคะเพราะว่าจะได้เพิ่มแป้งนะคะให้กับข้าวนะคะแล้วก็ที่สำคัญกันนกกันแมลงกันหนูได้ด้วยค่ะกิ่งทองนาโนเอนไซม์นะคะหวานก็จะใส่ขวดน้ำมาแบบนี้นะคะเพราะว่ามาเอา นะคะน้ำในทุ่งนานะคะใส่กระแป๋งมาแบบนี้นะคะแล้วก็เป้นะคะกำลังจะเตรียมตัวนะคะฉีดอีกใกล้จะหมดแล้วนะคะเป็นเป้สุดท้ายเป้ที่3แล้วนะคะ โอ้ยหน้าก็จะดำนิดนึงนะคะ ก็ฝากผลงานของกิ่งทองใบหยกติดตามกันนะคะว่าตอนเก็บเกี่ยวนะคะเราจะได้เพิ่มผลผลิตได้เท่าไหร่กันนะคะเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ได้พอสมควรนะคะเพราะว่าใส่แค่ครั้งเดียวนะคะใส่กิ่งทอง1ครั้งแล้วก็ฉีดนะคะ1ครั้งนะแต่ปีนี้เราทำเต็มสูตรนะคะแต่เสียดายนะคะที่เราไม่ได้ใช้เทนเดอร์ก่อนนะคะหญ้าก็จะมีนิดหน่อยนะคะแต่ปีนี้บอกได้เลยว่าถึงหญ้าจะมีแต่ว่า ก็ไม่เป็นปัญหานะคะข้าวยังสวยงามนะคะไม่ล้มนะคะ ต้นแข็งนะคะถึงจะไม่แตกกอดีนะคะ เพราะว่ามันแล้ง2เดือนนะคะ2เดือนติดกันเลยแต่ก็เป็นที่ยอมรับว่า นะคะนกไม่มากินนะคะหนูแมลงไม่มากัดมากวนนะคะปูไม่มาแทะมากัดต้นนะคะดีสุดยอดจริงๆค่ะ กิ่งทองค่ะนะคะ ใส่ขวดน้ำมานะคะ เขางามแห้ง ลม อุ้ย เขาเป็นก้อนเป็นก้อนเลยค่ะ